หน่อนี่ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว เอา ใหญ่ก็บ่ใหญ่คือเพิ่นดอก คันว่าใหญ่ทางนี้ก็ได้ หัวเลิก คอเลิกสมมา คอลึกดินแก่น น้ำด้วย สับไปเลยนะพี่น้อง ดึงกันเด้อ ดึงกันเด้อพี่น้อง อุ้ย อุ้ย แบบสุดยอดเลย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ดิ หัว โอ้ย มาพี่น้อง โอ้ย นี่หัวแก่พี่น้อง ดึงมาสุด โอ้ย หัวบักใหญ่ โอ้ย อุ้ย เสียมใส่สับปอดเอาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเด้อ พี่ โอ้ย เบิ่ง โอ้ย ผู้ลำนนจ้องถงหน่อเพิ่นไว้บัดนี้ มื้อนี้มันขุดขึ้นเบิ่ง โอ้ย ขึ้นมาจั่งซี้ซ้ำ เพิ่นสิออกเขียวซ้ำ แปลว่าเพิ่นบ่ยาวให้เด้อพี่น้อง สิออกเป็นใบล่ะ นะ เอาไว้ให้เพิ่นเป็นใบซะ เป็นหยังพี่น้อง โอ้ย หัวมาแล้ว หัวมาแล้ว นี่ นี่ หัว หน่อน้อยๆ ได้พี่น้อง นี่ หน่อน้อยๆ นี่ ก็ได้กินหัวน้อยพี่น้อง หน่อน้อยๆ นี่ โอ้ย ขาว เอา โอ้ย คือต้นยาว ต้นอันหน่อใหญ่ดีแท้พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เราจะเจอไหมเนี่ย ถึงแล้ว ตื้นมาก แฮงน้ำบกแฮงตื้น ไหลหรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้ไม่น่าจะใช่ ทางใดเป็นทางใดวะ บ่ลงหัวหา นี่ นี่ นี่ไหลพี่น้อง ดึงมาแล้ว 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 อุ้ย ไหลชมพู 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 โว้ โอ้ย พี่น้อง ไหลชมพู อุ้ย ลองเบิ่งนี่พี่น้อง รู้สึกว่าสิเอาไหวบ่มื้อนี้ มันบานแฮงเลย อยากขุดเบิ่งว่ามันสิหัวอ่อนบ่ มันสิไหล ไม่ใช่อะไรล่ะ โอ้ย เห็นแล้วพี่น้อง มา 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 วื้อ <laughs> นี่จ้า เออ มันกำลังอันนี้ จั่งใดพี่น้อง รู้สึกว่าจะถึงแล้วนะ ไหลดังโป๊ะโลด ดึงกันนะ อุ้ย แบบแซ่บเลยแบบนี้ แซ่บ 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 ดึงมาแล้วเด้อพี่น้อง ดึงมาแล้ว อึด อึด เอ้ย อย่าขาดนะเว้ย มา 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 อุ้ย เป็นตาย่างอยู่นะปุ้ย อุ้ย พี่น้องย่างอยู่ เออ บ้านข่อยมีแต่จั่งซี้ละ เบิ่ง <laughs> ไหลบัวทางผู้ดำเนินช่อง โอ้ย แล้วบ่ได้งามได้ยาวคือเพิ่นเด้พี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยมี บาดนี้จั่งใดจั่งบ่ลง บาดนี้พี่น้อง ไหลบัวผู้ข้าบาดนี้ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่